ต้องบอกว่างานเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเป็นงานที่ผมไม่ค่อยถนัดแล้วก็มีประสบการณ์น้อยมากๆนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะพามาดูวิธีการที่ผมเนี่ยเดินไฟใต้ฝ้านะครับ ว่ามีวิธีการเนี่ยทำอย่างไรมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่หรือว่าใครเนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์เหมือนเหมือนกับผมนะครับ ว่าผมเนี่ยทำอย่างไร แล้วก็ทำสำเร็จไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรบ้างครับ โดยการที่ผมจะเขียนนะครับ แล้วก็ list รายการออกมาว่าผมต้องซื้อวัสดุอะไรบ้าง จากนั้นนะครับเราก็ไปซื้อวัสดุตาม list รายการที่เราได้ list ไว้ครับ อาจจะเป็นร้านค้าใกล้บ้านนะครับโฮมโปรไทยวัสดุอะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะซื้อได้ แต่ของผมเนี่ยซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ พวก Shopee หรือ Lazada นะครับ เพราะว่าผมลองดูราคาเทียบเทียบกันแล้วเนี่ย ที่นี่น่าจะถูกกว่าแล้วผมซื้อจำนวนเยอะด้วยนะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นไฟดาวไลท์นะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ ขนาด เก้า วัตต์ ตัวนี้ก็จะตกประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ซื้อมาประมาณ สิบ ดวงเลยนะครับ แต่จริงๆนะครับ วันนี้ผมจะใช้ไฟดาวไลท์แค่ หก ดวง นะครับ เนี่ยก็เป็นไฟดาวไลท์ของ Eve นะ ถัดมานะก็จะมีตัวไฟโคมที่ติดเพดานแบบนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่มัน สามร้อย กว่า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ ขนาด สามสิบหก วัตต์ ต้องบอกว่าสว่างมากเลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ตอนแรกผมกลัวว่ามันจะไม่สว่างนะครับ เลยเอาตัว สามสิบหก วัตต์มาเลย ทีนี้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วใต้ฝ้าเนี่ย เราติดฝ้าไปแล้วเราจะเดินไฟอย่างไรนะครับ ผมต้องบอกว่าผมใช้วิธีการก็คือ นี่ครับ มันจะมีช่องอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ปิดนะครับ มันสามารถที่จะ เดินสายไฟเนี่ยเข้าไปได้ด้านในครับ ตรงนี้เลยใช้ช่องตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ปิดช่องนี้ ก็เลยจะใช้ช่องนี้แหละครับในการเดินสายไฟ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการที่ผมใช้กันนะครับ ว่าจะเดินสายไฟใต้ฝ้าแบบนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเดินสายไฟเนี่ยผมก็จะมาหาตำแหน่งนะครับในการวาง ดวงไฟก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟดาวไลท์หรือว่าไฟโคมต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ลองหาตำแหน่งดู อย่างผมเนี่ยก็จะวางตัวดาวไลท์เนี่ยไว้บริเวณขอบครับ ส่วนตัวไฟเพดานเนี่ยจะวางไว้ตรงกลาง ทีนี้นะครับผมก็จะมาหาขนาดที่ผมต้องเจาะตัวฝ้านะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่โดยการตัดที่กระดาษก่อน แล้วก็ลองเอาไฟดาวไลท์เนี่ยไปใส่ดูนะครับว่าขนาดเนี่ยมันได้พอดีหรือเปล่า เมื่อเราได้ขนาดที่เราพอใจแล้วครับ ผมก็จะเอาตัวกระดาษนี่นะครับ แล้วก็ติด ตัวเทปกาวย่นนะครับ แล้วก็ไปแปะที่ฝ้าเลย แบบนี้ครับ เราก็จะได้ตำแหน่งที่เราจะเจาะแล้ว ทีนี้อุปกรณ์ในการเจาะเนี่ยความจริงมันก็มีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกหมูเองนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องเจียมินินะครับของ iMac ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีหัวมาให้เนี่ยเยอะมากเลย ผมก็เลยเลือกใช้เป็นหัวเพชรแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะปรับระดับความแรงได้นะครับถึง ห้า ระดับเลยตัวนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีที่ผมลองใช้ดูคือว่า ฝุ่นเขาน้อยกว่าเครื่องเจียนะครับ สามารถที่จะตัดตัวสมาร์ทบอร์ด สี่ มิลเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เราตัดเนี่ยออกได้แบบนี้ครับ เราก็จะได้เป็นช่องสำหรับใส่ไฟดาวไลท์แล้ว ผมก็เลยลองเอาไฟดาวไลท์มาใส่ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถใส่ได้นะครับ พอดีเลย แล้วก็สามารถที่จะ แนบสนิทกับตัวฝ้าของเรา จากนั้นผมก็ไล่ตัดเลยครับ ตามช่องแล้วก็ขนาด ที่ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยผมก็จะเริ่มใช้เป็นตัวลูกหมูแล้วครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าลูกหมูมัน เร็วกว่านะครับ แต่อาจจะมีฝุ่นแล้วก็ความอันตรายเนี่ยที่มากกว่านี้ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของไฟไฟโคมตัวนี้เนี่ยผมก็จะใช้แค่ตัวดอกสว่านที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวสายไฟเท่านั้นครับ แล้วก็ไปเจาะนะครับ เจาะเป็นรูไปเลย หนึ่งรูแบบนี้นะครับ หรือใครจะเจาะกว้างกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าตัวดวงไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะปิดตัวรูที่เราเจาะอยู่แล้ว ถัดมานะครับวิธีการที่จะเอาสายขึ้นเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ก็คือใช้ตัวแม่เหล็กนะครับ เอามาติดกับไม้หรือว่าตัวท่อ พี วี ซี อันเล็กๆสักอันหนึ่งครับนี่ครับ แล้วก็จะใช้ตะปูมัดกับเชือกหรือว่ามัดกับปอก็ได้ ต้องบอกว่าแม่เหล็กตัวนี้เป็นแม่เหล็กแรงดันสูงนะครับ มันจะสามารถดูดเหล็กเนี่ยได้แบบแรงมากๆเลย แต่ถ้าใครไม่มีแม่เหล็กเนี่ยผมก็ว่าใช้เป็นตะขอหรืออะไรก็ได้นะครับ ลองประยุกต์ดู ในส่วนของสายไฟที่ผมใช้ในงานนี้ก็คือเป็นสายไฟ วี ที ที สองคูณหนึ่งจุดห้า ครับ วิธีการเนี่ยผมก็จะเอา ปลายด้านนึงเนี่ยมามัดกับสายไฟแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมัดกับตะปูไว้ใช่ไหมครับ ส่วนอีกปลายหนึ่งเราก็จะมัดกับสายไฟไว้เลย ที่เราจะเอา ขึ้นไปใต้ฝ้าครับ ลักษณะก็คือทำแบบนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวตะปูเนี่ย ไปวางไว้ใต้ฝ้าแบบนี้ครับ แล้ว วิธีการผมก็จะใช้ตัวแม่เหล็กที่เราได้มัดกับตัวปลายของ ท่อ พี วี ซี ไว้ แล้วเราก็จะแหย่ตัวท่อ พี วี ซี เนี่ยเข้าไปนะครับ ให้ไปดูดกับตะปูที่เราใส่ขึ้นมาใต้ฝ้าครับ เมื่อตัวแม่เหล็กดูดมาแล้วเราก็ดึงมานะครับ เราจะได้ตัวปลายของ ตะปูที่ติดกับเชือก แล้วเราก็มาสามารถที่จะดึงนะครับ ตัว สายไฟเนี่ย ใต้ ฝ้าออกมาได้แบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการเดินสายไฟใต้ฝ้าในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการนี้ ทำทุกจุดเลยครับ ลักษณะแบบนี้เราก็จะได้สายไฟออกมาทุกจุดครับ ต่อมาเนี่ยผมก็มาต่อตัวสายไฟนะครับ ของตัวไฟดาวไลท์รวมถึง ตัวไฟใต้ฝ้านะครับ หรือไฟเพดานของเราเนี่ย แบบนี้ให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ก็คือเป็นการต่อสายไฟธรรมดานะครับ แล้วก็พันด้วย ตัวเทปนะครับ เทปพันสายไฟ แล้วก็วิธีการติดตั้งตัวไฟดาวไลท์เนี่ยก็ต้องบอกว่าง่ายมากนะครับ ก็คือให้เราเสียบตัวตะขอของเขานะทั้งสองฝั่งเข้าไปใต้ฝ้าครับ มันก็จะดันให้ตัวไฟดาวไลท์เนี่ยแนบสนิทกับตัว ฝ้าของเราเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ ดวงไฟทั้งหมดนะครับที่เราติดตั้งไว้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟ เพดานสองดวงแล้วก็ไฟใต้ฝ้านะครับ หรือไฟดาวไลท์เนี่ยอีกหกดวง ทีนี้ผมก็จะเริ่มแบ่งแล้วครับว่าผมเนี่ยจะใช้สวิตช์กี่ตัวนะ ผมก็แบ่งเป็นสองตัว ดวงแรกเนี่ยจะใช้ห้าจุดครับ ส่วนดวงที่สองเนี่ยจะใช้สามจุด สิ่งที่ทำถัดมาครับ เราต้องหาจุดที่เราจะรวมสายไฟครับ อย่างอันเนี้ยเป็นสายไฟ ที่เป็นจุดที่หนึ่งนะ มันจะมีทั้งหมดห้าเส้นนะครับ ก็เราจะมารวมไว้ที่จุดเดียวกันแบบนี้นะครับ โดยวิธีการเนี่ยผมแนะนำให้หาเป็นกล่องรวมสายไฟนะสักตัวหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเราไปต่อแล้วลอยๆไว้นะครับ มันอาจจะ เกิดอันตรายหรือเกิดการชำรุดได้ แต่ถ้าเรามีกล่องเนี่ยมันก็จะป้องกันนะไม่ให้สัตว์อะไรมากัดหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ ผมก็ซื้อกล่องมาอันนึงนะครับ แล้วก็เจาะรู จากนั้นเราก็เอาสายไฟทุกอันนะครับ ไปรวมกันที่จุดนี้ครับ สีเดียวกันเนี่ยเราก็จะพันรวมกันไปเลยนะครับ แล้วก็มัดด้วยไอ้พันด้วยเทปพันสายไฟให้หมดเลย แล้วก็ปิดฝาครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว จุดสามจุดก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยครับ อันนี้ผมก็มาติดตั้งเป็นตู้ control นะครับ หรือตู้คอน sumer นั่นเอง ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะ เราแค่เดินสายไฟที่เป็น ที่มีไฟเนี่ยไปก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยพอดีมีตู้ตัวนี้อยู่ ก็เลยเอามาติดแยกไว้นะ เพื่อเป็น ตู้แยกเลยสำหรับใช้บริเวณนอกบ้านนะครับ ก็เลยมาติดตู้คอน sumer ตัวนี้แทน แต่ถ้าใครไม่มีอย่างที่บอกนะครับ เราสามารถที่จะเดินตัวไฟขาเข้าเนี่ยไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อไป ต่อกับ สวิตช์ไฟที่เราจะเดินนะครับ แต่นี้ผมก็จะมาต่อนะครับ ตู้คอน sumer ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาไฟขาเข้าเนี่ย โดยผมใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่ บ้านหลังน้อยของผมนะครับ โยกมาที่นี่นะครับ มาเอามาเข้าที่นี่เลย แล้วก็ต่อไฟออกไปครับ เมื่อเราต่อไฟขาเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมีสายไฟทั้งหมดสามเส้นครับ ในตัวของกล่องเนี่ยผมก็จะตัดเป็นช่องนะครับ เพื่อให้สามารถใส่ตัวสายไฟทั้งสามเส้นได้ จากนั้นผมก็จะเอากล่องนะครับ อันนี้ผมจะเดินเป็นกล่องลอยเลยนะ แล้วก็จะยิงตัวกล่องเนี่ยยึดกับตัวเสาเหล็กไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการเดินสายไฟอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ จะเดินร้อยท่อหรือจะเดินแบบลอยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ของผมเนี่ยเดินชั่วคราวไว้ก่อน ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินแบบไหนนะครับ ก็เลยเอาเป็นสายไฟสามเส้นให้มันได้ก่อน มันจะมีขาเข้าหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ขาออกไปที่ชุด ดวงไฟของเราเนี่ยอีกสองชุดก็เป็นทั้งหมดสามเส้น จากนั้นนะครับเราก็เอาสวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะมีทั้งหมดสองสวิตช์ ก็ใส่ที่หน้ากากของเขาเลยนะครับ กดใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ เนี่ยผมจะวางแนวนี้เนาะ เพราะว่าถ้าวางแนวนอนเนี่ยมันจะกว้างกว่าเสา ถัดมาเดี๋ยวเรามาต่อไฟเข้าสวิตช์กันเลยนะครับ โดยวิธีการเนี่ยมันจะมีไฟขาเข้านะครับ ก็จะมีทั้งสาย L แล้วก็สาย N นะครับ สาย Line แล้วก็สาย neutral นะครับ สาย Line เนี่ยมันจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ เราสายที่มีไฟเนี่ยครับเสียบเข้าไปที่สวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งก่อนนะครับ อย่างสายเนี่ยเป็นไฟขาเข้านะครับ ที่ต่อมาจากตู้คอน sumer ครับ เมื่อเราเสียบเข้าแล้วนะครับ ไฟสายไฟที่ไปชุดสวิตช์ของเราเนี่ย เราจะเอา ต่อนะครับทางด้านบนนะครับ เพราะเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยไฟมันจะต่อแล้วก็วิ่งไปที่ดวงไฟของเราครับ ส่วนอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ เราจะจ้ำนะครับจ้ำจากสายลายนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกันอยู่ เราก็จะจ้ำนะครับ ใช้ตัวสายไฟเนี่ยมาจ้ำมาอีกสวิตช์หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ ชุดของสายไฟอีกชุดหนึ่งเราก็จะมาต่อด้านบนเหมือนกันแบบนี้ครับ ส่วนตัวสาย N นะครับ หรือ neutral เนี่ยเราจะมาพันรวมกันไว้ตรงนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้เลย การต่อสวิตช์ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าสวิตช์ใช้งานได้ไหม นี่ครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าไฟห้าดวงตรงเนี้ย จะติดเลยเห็นไหมครับ ก็คือใช้สวิตช์เดียวเนี่ย control ห้าดวง แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็สามารถเปิดปิดได้ ส่วนสามดวงนี้นะครับก็จะมีอีกสวิตช์หนึ่งนี่ครับสามารถที่จะเปิดปิดได้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับไฟก็พร้อมใช้งานแล้วระบบสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ส่วนเรื่องของการเดินสายไฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมาจัดเก็บระเบียบอีกทีนึง เพราะต้องบอกว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินยังไงให้มันสวย หรือว่าให้มัน แบบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเป็นเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยจะถนัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะ ก็ทำเองใช้เองนะครับ ต่อมาเมื่อเราเดินสวิตช์อะไรต่างๆเสร็จแล้วเราสามารถที่จะปิดหน้ากากนะครับ หรือฝาของเขาเนี่ยได้แล้วนะครับ ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเดินสายไฟด้วยตัวเองนะครับ กับมือใหม่ โดยที่ไม่ได้เป็นช่างไฟนะครับ ก็สามารถที่จะทำเพื่อใช้งานเองได้ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับใครที่ จะทำเองนะครับ ลองดูเป็นแนวทางแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ เวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันมีอันตรายอยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ